การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เป็นหนึ่งในปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ทั่วโลกต้องให้ความสำคัญในการร่วมแก้ปัญหา เนื่องจากส่งผลกระทบรุนแรงต่อมนุษย์ในหลายมิติ ทั้งด้านภัยพิบัติทางธรรมชาติ ด้านทรัพยากร ความมั่นคงทางอาหาร สุขภาพ และเศรษฐกิจ และความรุนแรงมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้หลายประเทศให้คำมั่นสัญญาตั้งเป้าหมาย และเริ่มกระบวนการเปลี่ยนผ่านไปสู่เศรษฐกิจสีเขียว เพื่อเป็นแนวทางการแก้ปัญหา และเป็นทางเลือกในการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยให้ความสำคัญทั้งต่อเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมควบคู่กัน กองบริหารข้อมูลตลาดแรงงาน จึงขอนำเสนอในหัวข้อ เศรษฐกิจสีเขียว งานสีเขียว และทักษะสีเขียว การเปลี่ยนผ่านของประเทศไทย ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญและสอดคล้องกับแนวโน้มของโลก ในยุคที่สิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนเป็นหัวใจหลักของการพัฒนา แล้วเศรษฐกิจสีเขียวคืออะไร คำว่าเศรษฐกิจสีเขียวหรือ Green Economy หมายถึงระบบเศรษฐกิจที่มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิต ใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างมีประสิทธิภาพ และคำนึงถึงความเป็นธรรมทางสังคม การเติบโตทางเศรษฐกิจ และการสร้างงานจะมาจากกิจกรรม และการลงทุนที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เช่น การพัฒนาพลังงานหมุนเวียน ระบบขนส่งพลังงานไฟฟ้า อาคารประหยัดพลังงาน และการนำเทคโนโลยีสะอาดไปใช้ในภาคอุตสาหกรรมต่างๆ ส่วนงานสีเขียว หรือ Green Job เป็นงานที่มีคุณค่าที่มีส่วนช่วยรักษาหรือฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นงานในภาคการเกษตร อุตสาหกรรม บริการ หรือการบริหารงาน โดยมุ่งเน้นเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานและทรัพยากร ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ลดของเสียและมลพิษ พร้อมทั้งส่งเสริมการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ตัวอย่างงานสีเขียวที่กำลังเติบโตได้แก่ ช่างเทคนิคติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ วิศวกรพลังงานทดแทน ที่ปรึกษาด้านพลังงานสะอาด ผู้เชี่ยวชาญด้านการอนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม และเจ้าหน้าที่จัดการการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ทักษะสีเขียวคืออะไร สำหรับทักษะสีเขียวจะหมายถึง ความรู้ ความสามารถ ค่านิยม ทัศนคติที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิต และสามารถปรับตัวหรือสร้างสรรค์งาน กระบวนการผลิต และบริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ทักษะเหล่านี้ครอบคลุมหลายสาขาเช่น วิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม การออกแบบอาคารประหยัดพลังงาน วิศวกรรมเทคโนโลยีสะอาด หรือเกษตรกรรมที่ยั่งยืน การเปลี่ยนผ่านสู่เศรษฐกิจสีเขียวในประเทศไทย ปัจจุบันหลายประเทศพยายามเร่งรัดเปลี่ยนผ่านไปสู่เศรษฐกิจสีเขียว ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมพลังงานหมุนเวียน การสนับสนุนยานยนต์ไฟฟ้า หรือโครงการพัฒนาที่ยั่งยืนต่างๆ ผลจากกระบวนการดังกล่าวทำให้เกิดโอกาสใหม่ในตลาดแรงงาน โดยเฉพาะในภาคพลังงานสะอาด และเทคโนโลยีสีเขียว ส่วนประเทศไทย บทบาทในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสีเขียว ได้รับการตอกย้ำผ่านนโยบายที่ชัดเจน ได้แก่ ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี เน้นการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โมเดลเศรษฐกิจ BCG ซึ่งส่งเสริมให้ภาคอุตสาหกรรมไทย พัฒนาไปสู่นวัตกรรม และธุรกิจสีเขียวอย่างยั่งยืน ตลอดจนยกระดับเป้าหมายทางสภาพภูมิอากาศ โดยตั้งเป้าบรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอน ภายในปี 2050 และปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ ภายในปี 2065 พร้อมทั้งออกมาตรการสนับสนุนทางการเงินและภาษี ด้านความต้องการแรงงานที่มีทักษะด้านสิ่งแวดล้อม หรือตำแหน่งงานสีเขียว จากรายงานขององค์การแรงงานระหว่างประเทศ หรือ ILO พบว่า ปี 2020 ประมาณ7%ของการจ้างงานทั้งหมดของประเทศไทย เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจสีเขียว ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยทั่วโลกเล็กน้อย การเปลี่ยนผ่านนี้จึงมีโอกาสสร้างงานใหม่ได้อีกประมาณ 1.2 ล้านตำแหน่ง ภายในปี 2030 โดยความต้องการแรงงานสีเขียว จะเห็นในภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาที่ยั่งยืนได้แก่ การลงทุนในพลังงานแสงอาทิตย์และลม อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า เกษตรอินทรีย์และอาหารยั่งยืน การจัดการของเสียและรีไซเคิล แต่ความท้าทายคือ แรงงานไทยมีทักษะตรงตามความต้องการเหล่านี้เพียงพอหรือไม่ แม้ว่าระบบการศึกษาและการฝึกอบรมจะเริ่มปรับตัว แต่ยังไม่ทันความต้องการของตลาดงานสีเขียว โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ทักษะสูง เช่น วิศวกรสิ่งแวดล้อม หรือช่างเทคนิคพลังงานหมุนเวียน ปัจจุบันงานสีเขียวจำนวนมาก ยังเป็นงานทักษะต่ำและรายได้ต่ำ เช่น คนเก็บและคัดแยกขยะ อาจกล่าวได้ว่า ประเทศไทยยังขาดแคลนแรงงานสีเขียว ทั้งในด้านปริมาณและคุณภาพ หากต้องการให้คนไทยได้ทำงานสีเขียวที่มีรายได้ดี ต้องเร่งสร้างทักษะที่สำคัญ ได้แก่ Attitude ทัศนคติที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืน Skill ทักษะเฉพาะที่สำคัญได้แก่ การสื่อสาร ความสามารถในการปรับตัว ความคิดสร้างสรรค์ และการคิดเชิงออกแบบ และ Knowledge ความรู้เชิงเทคนิคด้านวิศวกรรมและด้านวิทยาศาสตร์ หรือ STEM ด้านการจัดการหรือด้านการติดตามประเมินผลเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย เศรษฐกิจสีเขียวไม่ใช่แค่เรื่องสิ่งแวดล้อมเท่านั้น แต่ยังเป็นโอกาสทางเศรษฐกิจใหม่ของประเทศ หากเราสามารถพัฒนาแรงงานสีเขียวให้มีความพร้อม ก็จะเป็นรากฐานที่แข็งแรงในการขับเคลื่อนสู่อนาคตที่ยั่งยืนของประเทศไทย